สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 หนูชื่อเด็กหญิงพิกุลแก้วเหล่าศรี วันนี้หนูเป็นตัวแทนนักเรียนห้องเรียนคุณภาพระดับช่วงชั้นที่ 3 ค่ะ 1. ด้านความสะอาด การจัดโต๊ะเก้าอี้เป็นระเบียบเรียบร้อย โต๊ะคุณครูวางจัดของเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสมาชิกรายชื่อของห้องเรียน ส่วนมุมนี้จะเป็นตารางห้องเรียนนะคะ ส่วนมุมตรงนี้จะเป็นชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และข้อตกลงของห้องเรียน ส่วนสื่อต่างๆที่ติดตามห้องเรียนและผนังห้องเรียนจะเป็นสื่อการสอนของห้องเรียนนะคะ จะมีหมวดภาษาอังกฤษ ภาษาไทย หมวดนาฏศิลป์ดนตรี หมวดคณิตศาสตร์ หมวดวิทยาศาสตร์ และหมวดสังคมศึกษาค่ะ ส่วนโต๊ะที่จัดเรียงอยู่หลังห้องนี้
ทีนี้ไอ้ตรงมุมสืบค้น
จะเป็นนักเรียน จะเป็นหนังสือเรียน
เจ๊ก็เอาโน้ตบุ๊กมาตั้งวางไว้เฉย
ที่ใช้แล้วและยังไม่ได้ใช้นะคะ
ๆเออเอาโน้ตบุ๊กมาตั้งอันนึง
ส่วนมุมตรงนี้จะเป็นมุมเก็บอุปกรณ์การทำความสะอาด
แล้วก็ให้หนูพิมพ์คำว่า
ซึ่งมีไม้กวาด ไม้พอง และไม้งามค่ะไว้เรียน
สืบค้น อะไรเงี้ยมาติดแวะ
ลูกเสือ
ติดตรงหน้าคอมอย่างเงี้ยว่าสืบค้นข้อมูลอะไรเงี้ย
นะคะจะเป็นสถิตินักเรียนมาเรียน และ ชั้นมัธยม และชื่อชั้นห้องเรียนและชื่อคุณครูประจำชั้น ส่วนข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ เราจะมาอัปเดตเป็นช่วงๆค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะจะเป็นมุมสืบค้นค่ะ ผ่านมาตรงนี้จะเป็นมุมนวัตกรรมไฟฟ้าและนวัตกรรมภาษาไทยกรสุภาพกับยานี 11 ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผงควบคุมไฟฟ้า สวิตช์แต่ละสวิตช์เราจะแยกสีไว้ สีฟ้าสวิตช์หลอดไฟข้างหน้า สีเหลืองสวิตช์ตรงกลาง ส่วนสีแสดหลอดไฟข้างหลังนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสวิตช์ไฟควบคุมไฟฟ้าค่ะ ส่วนนี้จะเป็นแฟ้มสะสมผลงานของการเรียนการสอนในเทอมนี้นะคะ จะมีการบันทึกการตรวจสอบเครื่องแต่งกาย การบันทึกออมทรัพย์ และการเข้าแถวหน้าเสาธงค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบการเรียนการสอนของเทอมนี้ค่ะ แผนจัดการเรียนการสอนนะคะ ตอนนี้เราเรียนถึงเรื่องกาบห่อโคงประพาสทองแดงค่ะ เรื่องความเป็นมาและประวัติผู้แต่งค่ะ นี่เป็นภาพกิจกรรมที่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอน คือคุณครูไปเยี่ยมบ้านนะคะ ส่วนภาพต่อไป ส่วนนี้คือคุณครูประจำชั้นห้องเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะ คุณครูณัฐพรถาบุตรค่ะ หนูขอจบการรายงานโครงงานห้องเรียนคุณภาพเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ